เขาตายหนึ่งเนี่ยต้องเกิดแสน เขาถูกยุบอาจจะพรรคต่อไปของเขาเปรี้ยงเลยก็ได้
หากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ พระพยอมเคยออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนายพิธาพรรคก้าวไกลค่ะ จนกลายมาเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ว่าพระไม่ควรที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง และยังมีการเกี่ยวโยงไปถึงเรื่องของสถาบันด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะ พระพยอมก็ได้อัดคลิปนะคะ พูดถึงพรรคก้าวไกลอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมว่าถ้าเผื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบขึ้นมานะคะ ก็อาจจะเปรี้ยงปร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะทำให้ชาวโซเชียลเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆ แถมพระพยอมยังบอกด้วยว่าอยากจะให้พวกอนุรักษ์นิยมเนี่ยเบาลงบ้าง จะเป็นอย่างไรติดตามรับชมจากคลิปเลยค่ะ จากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการการเลือกตั้งขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล คณะกรรมการการเลือกตั้งโดยนายทะเบียนพรรคการเมืองยื่นคำร้องกรณีมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วเห็นว่าเป็นกรณีที่ผู้ร้องมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลกระทำการตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 92 วรรค 1 และ 2 ศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยตามพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2561 มาตรา 7 วงเล็บ 13 ประกอบพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 92 วรรค 1 แจ้งให้ผู้ร้องทราบและส่งสำเนาคำร้องให้พรรคก้าวไกลยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพรบว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2561 มาตรา 54 ต่อมาทางด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจยุบพรรคการเมืองว่าเป็นคนละเรื่องกันประเด็นการร้องยุบพรรคไม่ใช่คำร้องเดิมที่ให้ยุติการกระทำแต่เป็นคำร้องใหม่ที่กกต.พบว่ามีพรรคการเมืองที่มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยโดยใช้พรบว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 92 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 2 โดยกกต.สามารถส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้ทำการยุบพรรคได้รวมถึงตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคซึ่งไม่ได้กำหนดกรอบเวลาอาจจะตัดสิทธิตลอดไปก็ได้อย่างไรก็ตามต้องดูที่คำร้องของกกต.ว่าเขียนว่าอย่างไร ล่าสุดโลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอช่อง YouTube โลกวันนี้ซึ่งเผยแพร่ความเห็นของพระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วที่กล่าวในรายการกัลยาโนโอเค EP 223 ถึงการยุบพรรคก้าวไกลว่าเขายังมีคะแนนนิยมนำและเขายังมั่นใจว่าเขาตายหนึ่งต้องเกิดแสนเขาถูกยุบต่อไปพรรคของเขาอาจจะเปรี้ยงเลยก็ได้เอาเป็นว่าฉันจะยังก้าวต่อไปมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปได้เปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยแล้วแต่สถานการณ์พวกอนุรักษ์นิยมก็คลายลงบ้างแล้วพวกหัวใหม่เสมอก้าวกระโดดก็เหลียวดูบ้างเบื้องหลังที่เขาเคยทำกันมาทำยังไงให้มันลงล็อกตรงกลางพบกันครึ่งทางดีที่สุด
เขายังมั่นใจว่า เขาตายหนึ่งเนี่ยต้องเกิดแสน เขาถูกยุบ อาจจะพรรคต่อไปของเขาเปรี้ยงเลยก็ได้ พวกอนุรักษ์นิยมก็คลายลงบ้าง แต่พวกหัวใหม่เสมอ ก้าวกระโดด ก็เหลียวดูบ้างเบื้องหลังที่เขาเคยทำกันมา
อย่างไรก็ตามหากย้อนกลับไปเมื่อปี 2566 พระพยอมรับปากว่าพร้อมทำตามกฎมหาเถรสมาคมไม่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองหลังช่วงเวลานั้นพระพยอมได้ออกมาชื่นชมนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลในขณะนั้นว่ามีคุณสมบัติเป็นผู้นำสูงคนแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆขณะถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่เขากลับทักทายร่ำลาโบกมือคุมอารมณ์ได้ดีมากไม่มีอาการสั่นเครือหรือร่ำไห้ออกมาจนถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าวาดวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมยังออกมาแสดงความเห็นพร้อมโชว์เอกสารคำสั่งมหาเถรสมาคมปีพุทธศักราช 2538 ที่ห้ามพระภิกษุสามเณรเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างชัดเจน
หลักสำคัญอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่าอาตมานี่อยู่ในจังหวัดนนท์และคนจังหวัดนนท์เนี่ยเขาก็ให้คะแนนคุณพิธายกทั้งจังหวัดเลย ไม่เหลือเลยแม้แต่คนเดียวสสพรรคอื่นไม่ได้เลย แล้วเราอยู่บ้านเดียวกันจังหวัดเดียวกัน จะความเห็นขัดแย้งกันไปตามเพื่ออะไรอ่ะ จังหวัดนนท์ยกเชียร์ ให้คะแนน อาตมาชมนิดชมหน่อยจะเป็นไรไป แต่ถ้าไปตำหนิสิ มันจะอยู่รวมกับจังหวัดนนท์ยาก คนจังหวัดนนท์เขาเทให้แล้ว แล้วเรายังไปท้วงไปติงไปตำหนิติเตียน มันจะอยู่รวมบ้านรวมเมืองกันยังไง
ก่อนหน้านี้พระพยอมก็เคยออกมาบอกแล้วนะคะว่าจะขอปิดวาจาจะไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองค่ะแต่ว่าล่าสุดก็ยังทำคลิปนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องของพรรคก้าวไกลว่าถ้าหากถูกยุบเนี่ยอาจจะมีการดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาอีกครั้งก็ได้แถมยังฝากไปถึงพวกหัวอนุรักษ์นิยมด้วยนะคะว่าให้คลายๆให้เบาๆลงบ้างแหละค่ะคุณผู้ชมและสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารรอบวันดีๆแบบนี้กลับมาติดตามกันได้ค่ะเพียงแค่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ทีมข่าว Top Update ค่ะ
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ